มาละลายปุ๋ย A กัน เตรียมน้ำห้าลิตร นี่เขาบอกว่าเป็นห้าลิตร อ่ะไม่ถึง เกินนิดหน่อย ไม่เป็นไร แล้วเขาบอกว่าให้ตักออกส่วนหนึ่ง เราก็จะตักออก แค่กิโลหนึ่ง หนึ่งในสามก็ไม่รู้เท่าไหร่อ่ะ แต่ใช้แม่งกิโลหนึ่งอ่ะ ขี้เกียจคำนวณแล้ว ออกไป หนึ่งในสามมั่วๆ เสร็จแล้วก็ละลาย อันนี้ ซื้อมาเป็นเกล็ด เราละลายอันนี้ก่อน เออทำไมฉันไม่ยกลงจากกิโลล่ะ บ้าบอยกลงจากกิโลดิ เออ เออ ไงเออ ง่ายกว่าตั้งเยอะ อ้าว โคน ก็ให้คนให้มันหักมาให้ คนให้มันละลาย น่าจะละลายดีแล้ว ส่วนที่หนึ่ง เอาส่วนที่สองใส่ลงไป นะจ๊ะ ไม่รู้มีอะไรบ้าง แต่เขามีมีมีปุ๋ยสูตรน้ำอย่างนี้ทำขาย แบบว่าเราทำเองได้นะ โอ้มีสีด้วย โอ้โห อืม แดงเชียว แมงกานิสไหมเนี่ย แดงขนาดนี้ เลอะเทอะกูละ กระเด็นกระดอนจ้ะ <laughs> กวนเข้าไป กวนให้เข้ากัน แล้วฉันจะรู้ไหมเนี่ยว่ามันจะละลายไหมสีดำแล้ว มัน copper ป่ะสี copper มันแดงสิ เทะแล้วค่ะอ่ะเอาน้ำที่เหลือใส่ คนต่อค่ะ เข้าไปเลยแล้วก็ไปใช้อัตราส่วนเป็นสี่ล้าน ไม่ใช่อายุสามเดือนแล้วใช้ มือฉันหมดกัน มือฉันหมดกัน อืม ดูสิ แดงขนาดนี้ เริ่มจากใส่กันดีกว่า มันไม่เก็บไว้เข้ากัน มันจะเข้ากัน ไม่ต้องกินอะไรเราใช้เกลือที่บ้านเกลือเยอะ นั่นเลย นี่ก็ขวดละหนึ่งลิตร ได้ก็ จริง เอาเลยก็ได้เลย มันเธอมากกว่าไปถึงอีเอ็นเลย